อยากจะแบบให้เพื่อนๆแบบมาร่วมสนุกด้วยกันเนาะยังไงก็ มาสนุกสนุกกันนิดนึงเนาะ
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟนะนะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender เออเซ็กซี่งานสูงงานสีงานดุงานดีชีต่อ เชฟปะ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 หมุนเอาหมุนนักเข้านักรอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ
แค่กูกดดอกจันหนึ่งสองสามสี่แล้วโทรออก โหลดเพลงเหรอ โหลดพ่อมึงเลย
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี เชฟปะ เชฟปะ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  เชฟปะ
มันเป็นโชว์ที่เยี่ยมและน่าจดจำมาก
กูเกลียดนักร้อง
อ่า